วิทยาศาสตร์อธิบายการถูกผีอำได้อย่างไร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ผมป๋องแปงอาจวรงค์จันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ พูดถึงเรื่องผีอย่างหนึ่งที่ มีชื่อเสียงแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยสัมผัสกับเรื่องนี้มาแล้วนะฮะ นั่นก็คือปรากฏการณ์ผีอำหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sleep paralysis เนี่ยนะครับ ก็แปลตรงตัวนะฮะคำว่า paralysis เนี่ยก็หมายถึงการเป็นอัมพาตซึ่ง sleep paralysis ก็คือปรากฏการณ์ที่ ผู้ที่ถูกผีอำเนี่ย มีสภาวะเหมือนเป็นอัมพาตก็คือร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ พูดไม่ได้ขยับไม่ได้นะฮะแต่แน่นอนนะครับว่ายังหายใจได้อยู่นะถ้าหายใจไม่ได้เนี่ยจะกลายเป็นผีซะเอง แต่ทีนี้ ผมแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกันใครเคยโดนผีอำก็มาคอมเมนต์กันนะฮะ ลองมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้คนอื่นฟังดูแต่สำหรับผมนะครับ ผมเนี่ยแต่ก่อนเคยโดนผีอำซึ่ง มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดได้ทั้งกลางคืนและกลางวันเนอะบางทีผมนอนกลางวันอยู่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยช่วงแบบเคลิ้มๆกำลังจะตื่นขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้นะครับ รู้สึกเหมือนขยับตัวไม่ได้นะขยับร่างกายแบบไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ก็แอบตกใจเหมือนกัน บางทีก็เสียวๆนะครับ ตอนนั้นแต่ว่า หลังๆเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ผมตอบสนองด้วยการ หลับไปเลยนะครับ ก็คือขยับไม่ได้ใช่ไหมก็หลับไปเลยแล้วกัน ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายอะไร ทุกวันนี้ก็ยัง หายใจแข็งแรงดีนะครับ ซึ่งก็ปกตินะฮะทีนี้ก็ต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายการเกิดผีอำไว้ได้อย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีงานวิจัยอะไรต่างๆรองรับนะฮะ คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผีอำเนี่ยก็คือว่า ช่วงที่เรากำลังจะหลับนะฮะซึ่งผมเรียกว่าเป็นรอยต่อระหว่างการหลับกับการตื่นก็แล้วกัน ก็คือช่วงที่เรากำลังจะหลับ หรือช่วงที่เรากำลังจะตื่น รอยต่อแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงสภาวะการหลับที่เรียกว่าREM sleep นะฮะหรือ REM เนี่ยนะครับก็ Rapid Eye Movement เป็นช่วงที่ลูกตาของเราเนี่ยมีการกรอกไปมาอย่างรวดเร็ว และช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลังฝันครับ ในช่วงประมาณนี้เนี่ยนะครับร่างกายหรือสมองเนี่ยนะครับจะมีการ ส่งสัญญาณสารสื่อประสาทบางอย่างออกมาอย่างเหมาะสมนะฮะเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ย ไม่เคลื่อนไหวไปตามความฝันนึกออกไหมครับ เพราะถ้าเราฝันแล้วเราเคลื่อนไหวไปตามความฝันทุกอย่าง สมมุติว่าผมฝันว่าวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยแล้วผมโอ้โหอยู่นอนอยู่ดีๆ แล้วผมวิ่งออกมาเงี้ยโอ้โหร่างกายก็จะได้รับความเสียหายนะฮะดังนั้นแน่นอนครับสารสื่อประสาทเนี่ยจะล็อกร่างกายนะครับไม่ให้เราเคลื่อนไหวไปตามความฝัน หรือให้มันเป็นอัมพาตในระหว่างที่เรากำลังฝันอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสารเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเกิดความผิดปกติบางอย่างขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับทำให้เราตื่นขึ้นมาในระหว่างนั้น ร่างกายของเราก็ยังขยับไม่ได้ เพราะว่ายังเป็นอัมพาตจากสารที่มันล็อกร่างกายเราไว้ถูกไหมฮะและตอนนั้นเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยที่กำลังเบลอๆระหว่างฝันกับตื่นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เราก็อาจจะเห็นนะสิ่งที่อยู่ในฝันเนี่ยมันซ้อนทับระหว่าง โลกความจริงออกมาได้เหมือนกันดังนั้นคนที่โดนผีอำก็คือร่างกายขยับไม่ได้เนี่ยบางทีก็มีแนวโน้มที่จะเห็นเป็นก้อนดำๆทะมึนบางทีก็เห็นเป็นตัวอะไรไม่รู้มานั่งทับหรืออะไรซึ่งก็จะเปลี่ยนไปตามความเชื่อของคนนั้นๆนะครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือเรื่องของผีอำเนี่ยมีงานวิจัยพบว่า ยิ่งเราเชื่อเนี่ยนะครับว่า มีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้ เหมือนบางทีมันก็ยิ่งมีโอกาสเจอผีอำหรือบางทีเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันอำเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามความเชื่อในแต่ละวัฒนธรรมด้วยนะครับไม่ใช่แค่ความเชื่อส่วนบุคคลอย่างเดียวนะดังนั้นผีอำจึงไม่ใช่สิ่งลึกลับน่าสะพรึงกลัวหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเรื่องของการทำงานระหว่างสารสื่อประสาทที่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง และเราก็ไม่ควรจะไป กังวลหรือว่าหวาดกลัวมันนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะก่อให้เกิดเรื่อง ลึกลับหรือว่าก่อให้เกิดพิษภัยต่ออนาคตชีวิตหรืออะไรทำนองนั้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกคนทั่วไปเลยนะแน่นอนนะครับว่าในอนาคตผมจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับผีหรือสิ่งลี้ลับเหล่านี้เนี่ยเอามาเล่าในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์สนุกๆแบบที่เข้าใจง่ายๆแบบนี้ให้ฟังอีกนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ขออนุญาตโฆษณาขายหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อหนังสือภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์ซึ่งผมเขียนเล่าเรื่องราวคณิตศาสตร์ให้เข้าใจง่ายๆถึงที่มาที่ไปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำไมมุมในวงกลมรวมแล้วถึงได้360องศาทำไมเราต้องเรียนแคลคูลัสตรีโกณมิติคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรเหล่านี้เนี่ยนะฮะผมอธิบายไว้ในหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนเลยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Line Shopping นะฮะอยู่ทางใต้ description ตรงนี้หรือ search นะฮะในร้าน Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff นะครับสั่งเข้าไปมีส่วนลดให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ